สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันศุกร์ที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับมี เจ็ด คู่เด็ดเช่นเดิมนะครับทั้ง เจ็ด คู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่า เนชั่นลีกทั้ง ห้า คู่ แล้วก็อีก สอง คู่เนี่ยจะเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้นะครับซึ่งไฮไลท์ประจำวันนี้นะครับก็จะมีศึกยูฟ่า เนชั่นลีกอยู่ หนึ่ง คู่นะครับก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ของคืนนี้นะฮะจะเป็นฝรั่งเศสจะเจอกับอิตาลีนะครับส่วนฝั่งฟุตบอลโซนอเมริกาใต้นะครับก็จะเป็นบราซิลนะวันนี้ครับทัพซัมบ้าจะเจอกับเอกวาดอร์แล้วก็อีกหนึ่งคู่น่าสนใจก็เป็นอุรุกวัยจะเจอกับปารากวัยนะครับแน่นอนครับทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างผมจะไปเน้นตัวไหนเนี่ยก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอล ผมก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มีเจ็ดคู่ที่วิเคราะห์ที่หน้าช่องเช่นเดิมนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับญี่ปุ่นนะฮะเอาชนะจีนไปได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกต่อญี่ปุ่นไปที่ราคาสองลูกครึ่งคู่นี้ก็กินเต็มนะครับคู่ที่สองนะฮะอาเซอร์ไบจานเปิดบ้านแพ้กับสวีเดนไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อสวีเดนไปที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่สามครับเดนมาร์กฮะเปิดบ้านเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกรองสวิตนะคู่นี้ก็วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่สี่ครับสกอตแลนด์แพ้ให้กับโปแลนด์ไปด้วยสกอร์สามประตูสองคู่นี้ผมเลือกรองโปแลนด์ไปที่ราคาปปคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่ห้าฮะโปรตุเกสกับโครเอเชียและคู่นี้ก็เป็นคู่ วี วี ไอ พี เป็นทีเด็ดประจำวันด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะโปรตุเกสเอาชนะโครเอเชียไปสองประตูหนึ่งก็ไม่เพียงพอนะครับเนื่องจากเกมนี้เนี่ยโปรตุเกสต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่โปรตุเกสหรือว่าบิน วี วี ไอ พี ก็เจ้ากันไปนะครับคู่ที่หกครับเซอร์เบียเปิดบ้านเสมอกับสเปนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เรียกได้ว่าคู่นี้ก็พลิกล็อกเหมือนกันนะเนื่องจากเซอร์เบียเนี่ยค่อนข้างจะทำเซอร์ไพรส์ยันเสมอกับแชมป์ยุโรปมาได้คู่นี้ครับผมเลือกต่อสเปนนะแล้วก็คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับและคู่ที่เจ็ดคู่เมื่อเช้านี้นะครับก็จะเป็นคู่ของอาร์เจนตินาเปิดบ้านเอาชนะชิลีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกต่ออาร์เจนตินาไปที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งคู่นี้กินเต็มนะครับภาพรวมเมื่อวานนะครับตัวทีเด็ด วี วี ไอ พี ก็เจ้ากันไปนะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าผมจะเลือกตัวไหนมาเป็นตัวทีเด็ดตัว วี ไอ พี หรือว่าตัวทำเงินในวันนี้นะครับส่วนผลหน้าช่องเมื่อวานทั้งเจ็ดคู่จากภาพรวมนะครับก็วิเคราะห์พลาดไปสองคู่ยกกันไปหนึ่งคู่แล้วก็ได้กินกันไปสี่คู่นะครับอย่างที่บอกนะครับทีเด็ด วี วี ไอ พี ยังคงมีกันทุกๆวันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่า เนชั่นลีก บี นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคาซัคสถานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอร์เวย์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอัลตายิกสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาสามทุ่มเรทเปิดมานะครับเป็นทีมเยือนอย่างนอร์เวย์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะไหลไปตรงกันนะไหลไปที่ฝั่งนอร์เวย์ต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่ง ราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นอร์เวย์ต่อที่ราคาลูกควบครึ่งนะครับถ้าเราไปลองฝั่งคาซัคสถานเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ถ้าเราไปต่อฝั่งนอร์เวย์ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เรทเปิดมาเนี่ยก็เป็นนอร์เวย์นะเป็นฝ่ายต่อก็ไม่แปลกครับก็ชื่อชั้นเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะนอร์เวย์ค่อนข้างจะดูดีกว่าคาซัคสถานนะครับส่วนผลงาน head to head คู่นี้ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับและฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมคาซัคสถานช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มตกอย่างแรงนะจากห้านัดเนี่ยคาซัคสถานชนะได้หนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสี่เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แพ้กับอาเซอร์ไบจันไปด้วยสกอร์สามประตูสองส่วนฝั่งนอร์เวย์ฟอร์มห้านัดหลังสุดนอร์เวย์ก็ฟอร์มไม่ค่อยสวยเหมือนกันนอร์เวย์ชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นอร์เวย์นะฮะแพ้กับเดนมาร์กไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมนะฮะฟอร์มไม่ต่างกันแต่ว่าคาซัคสถานเนี่ยย่ำแย่สุดคาซัคสถานแพ้มาสี่เกมติดต่อกันเลยนะเรียกได้ว่าเกมรับของคาซัคสถานในชุดนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาจริงๆนะครับฝั่งนอร์เวย์เนี่ยมีขุมกำลังตัวทีเด็ดในเกมรุกค่อนข้างจะน่าสนใจนะ คู่หน้าเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอตศูนย์หน้าจากแอตเลติโกมาดริดน่าจะลงเล่นร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าโคตรประการจากแมนซิตี้เรียกได้ว่าคู่หน้าของฝั่งนอร์เวย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักจัดเต็มเลยนะโดยที่จะมี playmaker อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมผมมองว่าด้วยเกมรุกของนอร์เวย์ที่ค่อนข้างจะดูเหนือกว่าฝั่งคาซัคสถานที่มีปัญหาในเรื่องเกมรับอยู่แล้วเกมนี้นะผมอ่านว่าฝั่งทีมเยือนอย่างนอร์เวย์เนี่ยจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากด้วยเนื่องจากคาซัคสถานนะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มลูดจริงๆเรทเปิดมาในวันนี้เป็นนอร์เวย์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่นี้ยังไงซะอยู่ฝั่งนอร์เวย์น่าจะได้ลุ้นน่าจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าฉะนั้นเนี่ยจากราคานี้ผมเลือกต่อไปที่ทีมชาตินอร์เวย์ไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูฟ่า เนชั่นลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสโลวีเนียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสเตรียคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาดิออนสโตซิเซ่จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยซึ่งเรทเปิดมาในวันนี้เป็นทีมเยือนอย่างออสเตรียต่อที่ราคาปอปอนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่ออสเตรียต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปลองฝั่งเจ้าบ้านอย่างสโลวีเนียราคาน้ำจะได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งออสเตรียราคาน้ำจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อก็ไม่แปลกเนื่องจากผลงานของทั้งสองทีมนะผลงาน head to head เนี่ยสามนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมไม่ได้เคยเจอกันนะครับออสเตรียเอาชนะสโลวีเนียได้ทั้งสามนัดเลยโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปไกลเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นสโลวีเนียเปิดบ้านแพ้กับออสเตรียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็ไม่น่าเชื่อนะว่าสโลวีเนียในรอบเกมนี้เนี่ยเสมอมาทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สโลวีเนียไปเสมอกับโปรตุเกสมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับออสเตรียฟอร์มห้านัดหลังสุดออสเตรียชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ออสเตรียเปิดบ้านแพ้ให้กับตุรกีไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทั้งสองทีมเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสโลวีเนียก็ถือว่าเป็นทีมที่ดูดีไม่เบานะครับซึ่งเกมที่สโลวีเนียเสมอเนี่ยก็บางเกมเจอทีมใหญ่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับโปรตุเกสหรือว่าเสมอกับอังกฤษในสองนัดหลังสุดนะครับส่วนฝั่งออสเตรียนะก็ผลงานดูดีไม่แพ้กันนะครับเกมที่ชนะเนี่ยในยูโรเนี่ยก็เป็นเกมที่ออสเตรียชนะโปแลนด์กับเอาชนะฮอลแลนด์ได้ รูปเกมเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าออสเตรียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะเคี่ยวไปอย่างมากซึ่งคุณเนี่ยถ้ามองถึงฝั่งออสเตรียทีมเยือนก็ยังคงดูดีกว่าเจ้าบ้านนะซึ่งสโลวีเนียเจ้าบ้านเนี่ยตัวทีเด็ดก็จะมีเยนโอบักผู้รักษาประตูจากแอตมาดริดนะก็เป็นจอมหนึบอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับส่วนแนวรุกตัวทีเด็ดของฝั่งสโลวีเนียเจ้าบ้านก็จะเป็นเบนจามินเซสโกที่เป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของฝั่งเจ้าบ้านเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยออสเตรียก็อุดมไปด้วยผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในศึกบุนเดสลีกาแต่ละคนเนี่ยก็คุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปไลฮาร์ดนิโคลัสไซวาลคอนราดไลเมอร์โรมาโนชมิดคริสตอฟบอมการ์เนอร์มาเซลเซบิเซอร์หรือแม้กระทั่งกองหน้าอย่างมาโกอันนาโตวิชนะฮะเรียกได้ว่าขุมกำลังชุดนี้ของออสเตรียก็ค่อนข้างจะลงตัวและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากซึ่งออสเตรียในชุดนี้นะจะขาดตัวหลักอย่างดาวิดอาราบาที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับนั่นนะครับคุณจะเทียบจากมาตรฐานและเรทราคาที่เปิดมานะ ทีมเยือนอย่างออสเตรียต่อที่ราคาปอเนี่ยผมยังมองว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนเนี่ยน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากผลงานที่เคยเจอกันนะออสเตรียฟาดเรียบบวกกับ ขุมกำลังของออสเตรียในชุดนี้กำลังอยู่ในช่วง top form กับบรรดาทีมของตัวเองนะฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบมาที่ทีมชาติเนื่องจากนักเตะที่ฟอร์มดีจากสโมสรพอมาที่ทีมชาติเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นแรงขับเคลื่อนและคาดว่าด้วยความที่มาตรฐานของออสเตรียดูดีกว่าเกมนี้ผมมองไปที่ทีมอย่างออสเตรียจะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับมากันที่ศึกยูฟ่า เนชั่นลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเวลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตุรกีนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอราคาณตอนนี้ก็ยังเป็นราคาเสมอนะฮะราคาน้ำถ้าเราเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านกับฝั่งทีมเยือนเนี่ยราคาน้ำเท่ากันเลยนะราคาน้ำตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับส่วนภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมนะฮะฟอร์มแตกต่างกันพอสมควรนะเวลนะฮะชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวลแพ้กับสโลวาเกียไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนตุรกีตุรกีนะครับจากห้านัดเนี่ยตุรกีชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ตุรกีแพ้กับฮอลแลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับซึ่งคู่นี้เคยเจอกันอยู่สามครั้งนะครับก็ทั้งสองทีมเนี่ยเอาชนะกันไปได้คนละหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งน่าเรียกได้ว่า head to head ก็ค่อนข้างจะสูสีกันส่วนเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวลนะเปิดบ้านเสมอกับตุรกีไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับส่วนความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวลภายใต้การคุมทีมของเคกเบลามี่วันนี้ครับเวลก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีโจโรดอนจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็คาดว่าจะใช้จอร์แดนเจมส์อีธานแอมปาดูแล้วก็อารอนแรมซี่โดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้แฮร์รี่วิลสันคิฟเฟอร์มัวแล้วก็แบรนแดนจอห์นสันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับตุรกีภายใต้การคุมทีมของวินเซนโซมอนเตล่ากุนซือชาวอิตาลี วันนี้ครับตุรกีก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับวันนี้คาดว่าจะเป็นเมริเดมิราจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะใช้โอคันก็คูฮาคานซันฮาโนกูแล้วก็คานไอฮานนะครับสามลูกวันนี้คาดว่าจะใช้เคนานยินดิสบาลิสยิลมาสแล้วก็ตัวทีเด็ดเกมลูกอย่างอาดากูแลนะครับซึ่งถ้าเทียบจาก line up เนี่ยโอเคแหละฝั่งเวลเนี่ยก็อุดมไปด้วยผู้เล่นที่บางรายค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะฮะบางรายก็ค้าแข้งอยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษหลายๆคนก็ค้าแข้งอยู่ในลีกท็อปของยุโรปนะครับโดยเฉพาะในรายของอาซอนฮานุกูที่เป็น playmaker ของฝั่งตุรกีก็เป็นตัวเล่นลูกนิ่งเล่นลูกฟรีคิกที่ค่อนข้างจะเป็นตัวอันตรายในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากซันฮานุกูเนี่ยค่อนข้างจะแม่นเป็นอย่างมากในการเล่นลูกนิ่งนะตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดอันตรายของฝั่งตุรกีในชุดนี้อีกหนึ่งรายก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมตัวริมเส้นอย่างอาอาดากูเร่เนี่ยถือว่าตัวนี้ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของตุรกีอีกหนึ่งคนนะฮะเกมนี้ผมว่าด้วยความที่แตกต่างของฝั่งทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนซึ่งผมมองว่าก็แตกต่างกันไม่มากนักดีไม่ดีครับคู่นี้อาจจะไปออกที่หน้าเสมอด้วยซ้ำนะเนื่องจากทั้งสองทีมอย่างที่บอกครับมาตรฐานก็ไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะมองหาผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีผมมองว่าทีเด็ดที่ขาดฝั่งทีมอย่างตุรกีน่าสนใจมากกว่า โดยเฉพาะในตัว playmaker อย่างซานานูกูหรือแม้กระทั่งสามตัวรุกของฝั่งตุรกีเนี่ยผมมองว่าเกมรุกของตุรกีอันตรายมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างตุรกีคาดว่าวันนี้ตุรกีมีดีพอนะฮะที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่า เนชั่นลีก เอ ในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเบลเยียมนะครับวันนี้ก็จะเจอกับอิสราเอลนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามนากิยอเดสตาดิโอนนะครับจะเป็นสนามกลางที่เมืองเดเบเซนประเทศฮังการีนะแล้วก็จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ย rate เปิดมาก็เป็นฝั่งเบลเยียมต่อที่ราคาลูกครึ่งนะฮะบางสำนักก็เป็นราคาฝั่งเบลเยียมต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองซึ่งราคาณตอนนี้นะราคาก็ขยับไปที่เบลเยียมต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองไปแล้วนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเบลเยียมราคาน้ำจะได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์หก ถ้าเราไปลองฝั่งอิสราเอลนะฮะราคาน้ำจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับจากเลยที่เปิดมาราคาก็ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะและผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับจากภาพรวมห้านัดหลังสุดนี้ในเบลเยียมชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบลเยียมแพ้กับฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอิสราเอลฟอร์มห้านัดหลังสุดอิสราเอลชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิสราเอลเอาชนะเบลารุสไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์นะครับส่วน head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่สองครั้งก็เป็นเบลเยียมเก็บชัยชนะได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันสิบห้า นู่นเลยนะเป็นเกมที่เบลเยียมเปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเบลเยียมภายใต้การคุมทีมของโดมินิโกเทเดสโกวันนี้ครับกุนซืออย่างเทเดสโกก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับก็จะมีวอลฟาสจากคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นโอเดลมองกาล่าจะเล่นคู่กับอามาดูโอโดนาโดยที่ สาม ในโลกวันนี้คาดว่าจะเป็นโยฮันบากายโยโกเควินเดอบอยแล้วก็เชลมี่โดกูหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะเป็นลูอิสโอเพนดาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอิสราเอลภายใต้การคุมทีมของชานเบนซีมอนนะฮะวันนี้ครับอิสราเอลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับคาดว่าจะเป็นราชชโลมอลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นดอเปเลสนะฮะจะเล่นคู่กับกาเลียวคานิชอฟสกี้สามในโลกวันนี้คาดว่าจะเป็นมานอสโรมอนออสการ์กุ๊กแล้วก็ลีเอลอาบาดานะฮะโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางชัยบาริโบจะลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับซึ่งถ้าเทียบจาก line up ที่คาดการณ์นะครับแน่นอนครับฝั่งเบลเยียมเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแผงหลังแผงมิดฟิลด์หรือแม้กระทั่งแนวรุกนะครับอิสราเอลเนี่ยมีตัวทีเด็ดอย่างอามาโนโซโลมอนที่ถือว่าเป็นนักเตะที่คุ้นชื่อคุ้นหูนะนอกนั้นก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่ในลีกรองๆหรือว่าอยู่ในลีกอิสราเอลนะครับนั่นนะครับเทียบกันในแง่ของมาตรฐานผมมองว่าเบลเยียมวันนี้ดูเหนือกว่าฝั่งอิสราเอลค่อนข้างจะเยอะถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะเตะกันที่สนามกลางแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของฝั่งเบลเยียมเนื่องจากเบลเยียมนะตัวทีเด็ดที่ขาดในเกมรุกค่อนข้างจะน่าสนใจเรทเปิดมาในวันนี้เป็นเบลเยียมต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองยังไงซะราคาไหลขึ้นแบบนี้คู่นี้ผมขอไปตามราคาไหลผมมองว่าจากราคานี้เบลเยียมนะฮะเกมนี้สองเม็ดผมว่ามีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เบลเยียมถ้าเราเลือกเชียร์เบลเยียมในวันนี้ผมมองว่าเราจะได้ลุ้นสองอย่างไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่นี้นะครับศึกยูฟ่า เนชั่นลีก A ในกลุ่ม สอง นี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนในวันนี้เลยนะครับจะเป็นคู่ระหว่างตราไก่ฝรั่งเศสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัสซูรีอิตาลีนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามปาร์คเดอะแปงสนามของปารีสแซงต์แชร์แมงนะจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะฮะเป็นฝรั่งเศสเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไหลไปตรงกันที่ฝั่งฝรั่งเศสต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งกับลูกแต่ว่าราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าเราไปต่อฝั่งฝรั่งเศสราคาน้ำจะได้ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่งอิตาลีราคาน้ำจะได้ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ซึ่งคู่นี้ราคาก็น่าจะสวิงอยู่สองราคานี้นะก็จะเป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งกับลูกหรือว่าจะเป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับจากเลยที่เปิดมาเทียบชื่อชั้นเนี่ยก็ราคาดูเหมือนว่าค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานที่ผ่านมาครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยเอาชนะไปได้สามนัดอิตาลีเอาชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะก็เมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นฝรั่งเศสเปิดบ้านเอาชนะอิตาลีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่นภาพรวมนะห้านัดหลังสุดในทุกรายการฝรั่งเศสเก็บชัยชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฝรั่งเศสนะฮะไปแพ้กับสเปนในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรในครั้งล่าสุดไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับส่วนฝั่งอิตาลีฟอร์มห้านัดหลังสุดอิตาลีชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิตาลีนะฮะแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับ คู่นี้ครับถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นก็แน่นอนนะฝั่งฝรั่งเศสเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเรามาดู line up ของทั้งสองทีมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสภายใต้การคุมทีมของดิดิเย่เดชองวันนี้ฝรั่งเศสคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะเป็นไมค์เมชองแนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นจูสคุนเด้ฝั่งซ้ายคาดว่าจะเป็นเตโอโอเดเดสโดยที่คู่สนามวันนี้ก็จะเป็นวิลเลียมซาลิบาจะเล่นคู่กับไดโยอุปาเมกาโนนะฮะโดยที่มิดฟิลด์กลางคาดว่าจะใช้เอ็นโกโลกองเต้จะเล่นคู่กับวาเลนแซเอเมรี่นะฮะสามในโลกวันนี้ก็จะเป็นไมเคิลโอลิเซ่ อองตวนกรีซมัน แล้วก็แบดลี่บาโคล่าหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้ากัปตันทีมอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้จะลงหน้าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอิตาลีภายใต้การคุมทีมของลูเซโนสปาลติวันนี้ครับอิตาลีคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเจียร์จิดอนนารุมาแนวรับสี่คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะใช้โจนี่ดิโลเซนโซฝั่งซ้ายก็จะเป็นเฟเดโกดิมาโกนะฮะโดยที่คู่สนับก็จะเป็นอเล็กซานโดบาสโตนีจะเล่นคู่กับริคาโดคาฟาริโอลีนะครับตรงกลางสามคนก็จะมีดาวิเดเฟตเตซี่ซานโดโตนารีแล้วก็โลเรนโซเปเยกินีสามในโลกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมอยเซคินเจียนโคโมลาสปาโดรีแล้วก็มาเตียสักคายีนะครับถ้าเทียบกันในของ line up เนี่ยก็ถือว่าทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะครับยิ่งถ้าเราไปส่องถึงผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าอิตาลีชั่วโมงนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับสามเกมหลังสุดอิตาลีไม่ชนะใครแล้วก็ห้าเกมหลังสุดของอิตาลีนะอิตาลีไม่เคยทำเงินเลยนะครับส่วนฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยถึงแม้ว่าห้าเกมหลังสุดจะพาลบไปถึงสี่เกมแต่ก็ยังมีหนึ่งเกมที่ทำเงินนะแล้วก็ผลงานของฝรั่งเศสก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ว่าเกมชนะเนี่ยมันน้อยไปหน่อยเพียงเท่านั้นเองใช่ครับจาก rate ราคาที่เปิดมานะฮะราคาเปิดมาผมมองว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะซึ่งทีมเยือนอย่างอิตาลีเนี่ยก็เป็นทีมที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของเกมรับนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกมรับของอิตาลีมีปัญหาจริงๆเรียกได้ว่าอิตาลีเกมรับไม่ได้เหนียวเหมือนอิตาลีในชุดก่อนๆฉะนั้น rate เปิดมาในวันนี้เป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งกระปุกผมมองว่าจากราคานี้ที่มันดูเหมือนแพงมากนะฮะแต่ถึงณตอนนี้แล้วผมมองว่าราคานี้มันไม่แพงฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสอย่างน้อยๆเนี่ยฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่หกนะครับก็เราข้ามไปกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างอุรุกวัยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารากวัยนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเซนเตนาริโอจะเตะกันในเวลาหกโมงครึ่งในช่วงเช้านะครับเรามาดูในราคาคู่นี้กันก่อนเลย rate เปิดมาในวันนี้เป็นอุรุกวัยต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อุรุกวัยต่อที่ราคาหนึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอุรุกวัยราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้าเราไปลองฝั่งปารากวัยราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก rate เปิดมานะครับอุรุกวัยต่อถึงหนึ่งลูกเนี่ยถ้าเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะก็ฝั่งอุรุกวัยอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วหกนัดมีอยู่สิบสามคะแนนนะครับส่วนฝั่งปารากวัยอยู่อันดับที่แปดแข่งไปแล้วหกนัดนะฮะมีอยู่ห้าคะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผลงาน Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฝั่งอุรุกวัยชนะได้ถึง สี่ นัด แล้วก็เป็นเกมเสมอกันไป หนึ่ง นัด โดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันปารากวัยไม่เคยเอาชนะอุรุกวัยได้เลยนะครับส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมที่ปารากวัยเปิดบ้านแพ้กับอุรุกวัยไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเลยนะครับ แล้วก็ผลงานภาพรวมนะครับฟอร์มการเล่นครับเจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าทรงๆนะฮะไม่โดดเด่นอะไรมากนักอุรุกวัยฮะชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อุรุกวัยนะเปิดบ้านเสมอกับโกเตมาลาไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนครับปารากวัยฟอร์มห้านัดหลังสุดปารากวัยชนะมาหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปารากวัยแพ้กับคอสตาริกาไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับซึ่งถ้าเรามาส่อง line up ของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับฝั่งอุรุกวัยคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งกุนซืออย่างมาเซโลเบียลซาก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะโดยที่วันนี้ครับแนวรับก็จะมีเซบาสเตียนกาเซเลสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นเฟเดโกเบอร์เบเดจะเล่นคู่กับมาเนลอูกาเต้ส่วนสามในลูกวันนี้ก็จะเป็นฟากุนโดเปเยสตี้ฟากุนโดตอเลสแล้วก็มักซิมเลนอาราโคหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างลุยโซเลสจะลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับปารากวัยก็ภายใต้การคุมทีมของเดนิเอลกาเนโรวันนี้ปารากวัยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีโอมาเอนเตเดเต้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมาเทียสเบียซันตีนะฮะจะเล่นคู่กับดาเมียนโบบาเรล่าโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะมีลามอนโซซาคูริโอเอนซิโซแล้วก็มิเกลอันเมลอนหน้าเป้าก็จะวางอันโตนิโอซานาเบียจะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับถ้าเทียบกันในแง่ของ line up ขุมกำลังเนี่ยก็แน่นอนนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยเนี่ยขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าฝั่งทีมอย่างปารากวัยโดยที่แผงมิดฟิลด์นะจะเป็นเฟเดโกเบเบเดยอดมิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดกับมิดฟิลด์ป้ายแดงตัวใหม่ของฝั่งแมนยูก็จะเป็นมาเนลอูเต้ยืนคู่กันเรียกได้ว่าทั้งสองรายเนี่ยเป็นคู่ตัวจริงของอุรุกวัยในชุดนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอุรุกวัยในชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับบวกกับตัวรุกเนี่ยก็จะมีเปเยสตี้อ่าฟากุโดตอเรสแล้วก็อาราโคเนี่ยก็เป็นตัวเด็ดเกมรุกของอุรุกวัยในชุดนี้โดยที่ตัวทีเด็ดที่สุดก็จะเป็นหลุยส์ซัวเรสศูนย์หน้าตัวเก๋าจะเป็นตัวปั่นป่วนในเกมรุกของฝั่งอุรุกวัยเนี่ยผมว่าขุมกำลังดีกรีของอุรุกวัยเนี่ยดูดีกว่าฝั่งปารากวัยทีมเยือนถึงแม้ว่าปารากวัยเองก็จะมีห้องเครื่อง playmaker อย่างคูริโอเอนซิโซเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะแล้วก็ริมเส้นจะมีตัวปั่นป่วนอย่างมิเกลอันเมลอนริมเส้นจากนิวคาสเซิลก็ถือว่าเป็นตัวเด็ดของฝั่งปารากวัยแต่ภาพรวมเนี่ยอุรุกวัยดูดีกว่าเยอะจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาเป็นอุรุกวัยต่อที่ราคาหนึ่งลูกเกมนี้ผมขออยู่ไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยผมว่าวันนี้อุรุกวัยนะครับแข็งแกร่งพอที่จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้ถ้าเราเลือกเชียร์อุรุกวัยในวันนี้ผมมองว่าเราจะได้ลุ้นสองอย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่เจ็ดนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้ในคู่นี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่างบราซิลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอกวาดอร์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเมเจอร์อันโตนิโอคูเปอร์เปเรล่าจะเตะกันในเวลาแปดโมงเช้านะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้กันก่อนเลยเลยเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งบราซิลต่อที่ราคาลูกกบลูกครึ่งราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บราซิลต่อที่ราคาลูกกบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งบราซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก ถ้าเราไปลองฝั่งเอกวาดอร์นะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งราคาที่เปิดมาก็ดูเหมือนว่าราคาจะแรงอยู่เหมือนกันนะนะครับและถ้าเรามาเทียบกันผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยทั้งสองทีมผลงานเนี่ยฝั่งเอกวาดอร์ดูดีกว่าบราซิลด้วยซ้ำซึ่งบราซิลนะครับอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วหกนัดเนี่ยมีอยู่เจ็ดคะแนนนะส่วนเอกวาดอร์อยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วหกนัดมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับเกมนี้ก็เป็นการตัดแต้มกันไปในตัวด้วยนะครับส่วนผลงานภาพรวมนะฮะฟอร์มการเล่นนะครับบราซิลถือว่าฟอร์มไม่ค่อยเปรียงปังสักเท่าไหร่จากห้าเกมเนี่ยถึงแม้ว่าบราซิลจะไม่แพ้ใครแต่ว่าเสมอไปถึงสี่เกมแล้วก็มีชนะไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บราซิลนะฮะไปเสมอกับอุรุกวัยมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเอกวาดอร์ฟอร์มดีไม่แพ้กันเลยนะเอกวาดอร์นะครับชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอกวาดอร์นะฮะไปยันเสมอกับอาร์เจนตินามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเรามาดู line up ของทั้งสองทีมนะครับจากการคาดการณ์นะฮะบราซิลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่กุนซือคนใหม่อย่างโดริวัลจูเนียร์เนี่ยก็จะวางเอแดมิลิเตาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีอังเดบูโน่กิมาไลส์แล้วก็ลูคัสปาเกต้าส่วนสามในลูกวันนี้ก็จะมีเอนดริกโรดิโกแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเอกวาดอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีฟลิกตอเลสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นอลันฟังโกจะเล่นคู่กับโมเสสไซเชโดโดยที่สามในลูกนี้คาดว่าจะเป็นเชลมี่ซาเมนโตเคนดี้ปาเอสแล้วก็จอห์นเยบัวหน้าเป้าก็จะวางเอนเนอร์วาเลนเซียจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับก็ถ้าเทียบกันนะครับฝั่งบราซิลเนี่ยผมว่าถ้าเทียบกันแบบตัวต่อตัวปอนปอนนะนักเตะก็บราซิลเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนนะสามตัวรุกของบราซิลก็มาจากเรอัลมาดริดทั้งสามตัวจากการคาดการณ์นะครับก็น่าจะลงตัวนะเนื่องจากทั้งสามรายก็ซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับบวกกับแผงมิดฟิลด์เนี่ยดีกรีก็ไม่ธรรมดานะไม่ว่าจะเป็นอังเดบูโนกิมาไรส์จากนิวคาสเซิลหรือแม้กระทั่งลูคัสปาเกต้าผมมองว่าบราซิลชุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะถ้าเทียบกันในแง่ของชื่อชั้นนะครับส่วนฝั่งเอกวาดอร์นะครับตัวความหวังเตอร์ดูแบกของฝั่งเอกวาดอร์ก็จะมีมาเซตไคเซโดที่จะปักหลักในแดนกลางนะครับแล้วก็ตัวรุกเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจอย่างเชลมี่ซาเมนโตเคนดี้ปาเอสนะครับรวมไปถึงเอนเนอร์วาเลนเซียนาเป้าที่เป็นศูนย์หน้าตัวเก่าของทีมก็เป็นตัวอันตรายอีกหนึ่งตัวนะครับฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นบราซิลต่อที่ราคาลูกครึ่งลูกครึ่งส่วนตัวผมก็ยังมองว่าบราซิลบราซิลค่อนข้างจะดูดีกว่าถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้บราซิลฟอร์มไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าทีมชาติบราซิลก็แก้เกมนะก็มีการเปลี่ยนกุนซือมีการเปลี่ยนระบบมีการเปลี่ยนการเล่นผมว่าบอลเปลี่ยนกุนซือคนใหม่ผมมองว่ายังไงซะเกมนี้นะครับบราซิลจะกลับมาเก็บสามแต้มได้แต่วันนี้บราซิลจะยิงเกินราคาที่ต่อรองหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างบราซิลผมกัดฟันเลือกต่อไปเราลุ้นเม็ดที่สองกับบราซิล ฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ เจ็ด คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง เจ็ด คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนนี่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง เจ็ด คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับคาซัคสถานกับนอร์เวย์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นนอร์เวย์ทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นอร์เวย์คู่ที่สองสโลวีเนียกับออสเตรียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นออสเตรียทีมเยือนต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ออสเตรียคู่ที่สามครับตุรกีกับเวลส์คู่ที่สามครับเวลกับตุรกีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างตุรกีคู่ที่สี่ครับเบลเยียมกับอิสราเอลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเบลเยียมต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบลเยียมคู่ที่ห้าฝรั่งเศสกับอิตาลีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งครบลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฝรั่งเศสคู่ที่หกอุรุกวัยกับปารากวัยคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอุรุกวัยต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อุรุกวัยและคู่ที่เจ็ดบราซิลกับเอกวาดอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นบราซิลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บราซิล ก็ทำไปทำมานะครับทั้งเจ็ดคู่นะฮะวันนี้อยู่บนต่อทั้งหมดเลยนะนะครับและท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ